นกลายบ่ ฮะ นกลายแท้ เสียงนกบ่ นกไผ่นกไผ่ นกอาบ่ นกกระจาบอาบ่ลูก โอเค นกอาแป้งแขวก็เป็นอันนี้ ตุอา อ๋อนกอาสิบ่ อ๋อ สบายดีเด้อป้าลุงบัดสุโขสุคนเนาะ เจ้าไห้ยัง เจ้าเจ้าไห้ยังเจ้าไห้เห็นยัง เจ้าไห้ยังแม่เจ้าว่าเจ้าไห้ยัง ฮะก็แต่จะมาเจ้าไห้ยังลูก บ่ไปเด้อยันปุยเดินมืดเด้อลูกเด้อ โอเคปะ โอเคไหม โอเคไหม ยันปุยยันปุยบ่ ฮะลุกขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่งเลย
ปุย
ยันปุยได้อลูก
งานปุย
นี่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 อาเปิดพัดลมแล้วเป่ายุงพร้อมยันปุยได้นี่ เป่ายุงกัดหล่าไร บ่ไปได้ลูกปุยได้ย่านบ่ปุยนะ ฮะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไปชั้นแปลงแขวนะโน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 บ่เฮ็ดเสีย มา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 อาเมียนให้มาฮ่าเบิ่งอาเช็ดนี่ อู้เช็ดก่อนเช็ดก่อน อืมแปลงแขวอีหลายยาวไปแปลงทุกที่ไหมลูก เอา อีหลายยาแปลงทุกที่เด้อ แปลงแขวอย่างเดียวเด้อ โอเคบ่ ไปเด้อปุยเด้อปุยเด้อ มาเบิ่งเนี่ยนะปุยนะ เร็วเร็ว เฮ้ยมึงไหนปุยยังนอนอยู่ผู้ ปุยนะ ปุยยังนอนอยู่ผู้ ปุยก็ย่านปุยนะ อืม ปุยย่านปุยเลย ฮะผู้ฮะมันลงพุ่นแหละ <laughs> นั่งเบิ่ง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 ปุยนั่งเบิ่งปุย อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ มาเด้อแมวเด้อ อีหลาย่านบ่แมวนะ ฮะ แมวหานะย่านบ่ โนโนโน มาพี่มาพี่ อุ้ยเอาปุยเด้อปุยก็ ปุย ปุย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  ไปไปย่างผู้ไปย่างเล่นผู้ไป มาย่างเยอะ บุอยู่ไปนั่น
เก่งมากเลย
ฮะ
เก่งมากเลย
แปลงวาดเออกับแปลงวาดแต่บ่แม่นแปลงอาดอก แปลงแขววาดได้
แล้วก็บ้าได้
อืม การ์ตูนเม็กซิโก บ่ซิโกวาดได้ติ
อาโก้อาโก้
อากูอากูโกวาดบ่ มาพี่ลูกมาพี่ โมเมนคุ้มเลยนะ น้อไม่จอยเห็ดนี่ อย่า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 ไปถูมันนะอาล่างให้ได้อย่าถูเด้อ อืมมานี่ เก็บไม่ไม่แฟน อย่าเหยียบอย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ อย่าเหยียบเก็บเอาเก็บเอา เก็บเอา มาอาเสียไปแฟนมาแฟนไว้มา อืม อืมแฟนไว้ลูกแฟนไว้ โอ้เก่งมากเก่งเก่งเก่งคนเก่ง คนเก่งของอานี่ อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อแปลงนะเด้อ เอาแม่เอาแม่เม็กซิโกเจ้านะ บ่ถิ่มลงน้ำเด้อมันสิหายใจเอาบอกไปไปไป ผู้ผู้ผู้ไปผู้ไปหาไอโอผู้ หาไอโอผู้ ผู้ไอโอไปใช้นะ ไอโอไปใช้ โอแตก โอแตก โอแตกบ่ลูก มีหยัง หึ มีหยัง ไก่ตอก ไก่ตอก ไก่ตอกไม่ใช่ หึ ไก่ตอก บ่ หึ ไก่ตอก อหย่าง ไก่ตอกซะบ่ อยู่ไส อยู่ไสลูก อยู่ไสไก่ตอกนะ ให้อาให้อาถือบ่ มาซะ โอ้ยอากะว่า เม็กซิโกได้เพิ่นน่ะซิโกวาดได้นี่ค่ะ ซิโกวาดได้นี่ ไก่ตอก ไก่ตอก ว่า เอาเม็กซิโกเจ้านี่ ยุ่งหลายฮะ เสะมึง บ่หนึ่งเข่าเลยเสา สิเทออกสิไปแช่ตู้เย็นไว้อยู่ เข่าอะไรมาแล้วบ่ได้หนึ่ง ไปดองแล้วก็ได้บ่ได้นั่นเลย กระต๊อก เฮ็ดจอยเก่งเฮ็ดโพ
Cô
ฮะ
cô mẹ.
ไปใช่นะ โอ้ยมาในพัดลม ก็ขวดของเราเฉย
ไหนนะนี่
ลูกเราก็เล่นใช้รถกอไอ้กอไก่ละ
มันกดเองมัน
กาบกาบบัดนี้
ก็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  จะไปยังยงครบ สบายดีแล้วป้าลุงเลย
กาบกาบ
ยุงครบแขนครบขา กินไหมเฮ้ย
เอาเสร็จแล้วไหมมันจะมามันเหนียวมันตรง
ทุจ้าเลยลูก
แกงหน่อไม้
จะทุจ้าเลยทุจ้าก่อน
ทุจ้าถ้าอยากเล่นนะ
ทุจ้า
อื
เออ
ม ไห้คือสิเป็นสิตายโอ้ย
เบิ่งเอาเสียงลงเลย อืมให้กันเฮ็ดกับข้าวได้
อืม ว่าวาสนาไปให้แม่เจ้าเฮ็ดกับข้าวบ่ลูก ใช่นก
มองชื่อเศร้าพัน จุดจุด ที่บายยังไงที่บายยังไงมองใหญ่เลย ก็ สามกอง
ทำกองเศร้าดิ
อืม
ตอกตอกตอก
นุ่งหลายดอกนะเฮ้ย
อ่านไปละ
วางมาดิลูก
วางวาง กดเป็นแทบโบกมือนะ
ช่วงนี้งอแงผลเจ็บปากอะ นี่แหละงุนงิดงุนงิด ขึ้นก็ให้
มันเป็นเป็นบางช่วงนะเล็กน้อยนะ
อืม
เห็นบอลพิงกะช่วงนี้กะดื้อใช่
ดื้อปะ
อืมดื้อมิ
แต่ว่ามีแต่ลูกกันนะ
ว่ามันดื้อมัน มันเห็นมูนั่งอยู่เชื่อไม่ได้มันตีมันแบบว่าเกาะเกาะเรื่องนะ พิงมันเป็นที่ ไอ้เปาะมาใช่เลยเปาะ
เป็นยังไง ซื้อไอ้พ่อหาสิพันนะ พ่อนางเลย
อืม
เอามาแกงให้น้องมันกัน
วัด
แม่
ไข่ไข่เหรอ คนคนหมักไข่เนาะ
ฮะ
ไข่วาดหมักไข่อ่ะ
ไม่เอาไข่กับกับไปตู้คนสามหน่วย
อืม
มันต้มเหมือนคน
กินไข่นกกระทากินเนี่ย ไข่เหลืองมันเอาทิบ กินแต่ไข่ขาว กิน
อืมเฉพาะยังผัก
กินหน่วยเดียวแล้ว แต่ว่าคิดว่าเพาะแต่ปีกายนี่เขาใช้ตู้เย็นฟิตไว้จังเนาะ
ยังผัก เห็นมก
มันมุก
คือข้าวไป
ชาวพันบ่ อืม
ขันหอมนี่กิน อืม
ห่อเป็นเบิดลายกว่าหันติ
อืมห่อแป้ง ชื่อแป้งชื่อข้าวชื่อน้ำตาล มีแล้ว
ผู้เช้านี่ว่าสิเข้ามาเฮือนอีกก็ได้โทรศัพท์เครื่องนั่นยังบ่ได้เอาไปเลย
อะไร
ว่า ไปดองหั้นแล้ว ไปดองแล้วว่าสิเข้ามาเฮือน เฮือนโตเขาบ่ได้ฮอดจากเฮือนบ่ บ่กันก็มันไปฮอดอยู่เฮือนดีใบหั้นแหล้ว
ก็ไม่ได้จ้างให้ร้อง
ถ้ากันอยู่เฮือนจะว่าเขาก็บ่มาฮอดจำจ้ะ
กันไป ไปหน้า ให้เป็นกลางเต้น
อืม
เงินตะบอน
นึกว่าคนประกาศคนตายพุ่นละติ อันนี้อันประกาศโลโลเช้านี่เนาะกันไอ้ก็นึกว่าเขาไปทิ่มแต่ว่านนี้
ว่านั่นเป็นเงินหกให้มันหกคำอย่างเนี้ย
อืม มันชนโคน มันก็เลยบอกไป คิดว่าเพิ่นเอาไปแต่ว่านนี่ใช่หรอก แท้จริงเพิ่นประกาศว่าส่งสการ มันก็นึกว่าเอ้า หากเสียประกันภัยเอาอีกแล้วตัว ยังวะ พอได้เบิ่งโทรทัศน์ใหญ่แล้วมื้อนี้ เอาไว้ระวังยุงเด้อลูก
อืมหลายแล้ว
โอ้ปล่อยผมลงไปพันหนายังน้อยเดียวบัดนี้ ให้กว่าอึ่งเผาบัดนี้ เฮ็ดแต่ปุ้ยอยู่
นอนตักแม่สองคืนน่ะ
ว่า
จะคืออย่างคืออย่าง
อืม
นอนเฮาก่อนเฮาหยังแม่เป็นเท่าเพิ่นนอนแจ่เป็นเท่าเพิ่นโกนแบบ
ชอดชอดพุ่นละติ
อืมบางเพิ่นลง หลังใครแน่ พอเพิ่นหายแล้วมันขึ้นมาอีก
อ๋อถ้านอนกอดเอาได้ค่ะนอนแบบว่ากอดกันเลยนะ
อืมบ่ได้
บ่ได้คือเอาติ
มันต้องนอนหนีบ
เออ
มันต้องนอนหนีบหนีบตักกันเลย
อืม
มือกันต้องเกาก้นเกาดังให้เพิ่นตลอด
อืม <laughs> ว่าเด้ย
กินไหม กินไหมกินบ่อน
หน้า หน้ากับผมนี่มันเข้ากัน
แกงไหมแกงมาแกงงงกินแน่เจ้าของยังซุยๆซิวๆอยู่
อืม
ยังบ่กล้าเต็มตัวระเวลกันนะเอาอีนายกี่ตัวเฮ้ย
ตัวยัง
แล้วว่าใส่มะพร้าวแล้ว
ไปแสบข้าว อืมบ่ตัวกะบ่ต้องไปซื้อมันละ
หอยคุยว่า
อืมเอาอย่างเงี้ย เห็ดเพาะ ขนมมก มกขนม อืม แซ่บ
ไม่ตัวโตตัวเตะมันดำดำดำดินแน่เลย คนไปหาจะว่าชักมุง
แซ่บอยู่
มา
โจกอยู่วัดบ่
สาวสาวไก่เพิ่นมาเอาพักนะ ค่าน่ะ
อืม
ขับไปเอาเลย
อืมตกขายอ่ะไงไง
เอาแบบไปสู่แกงแน่นะ
บริษัทเถื่อละ ชักแกงเลย
เด็ดมากินเนาะมากินเนาะ
อืมถ้าเด็ดมาเกี่ยวกับตำหงอย่างเงี้ย
ข้าวต้มมันแม่นจก
เพิ่นมาเพิ่นมา มาเพื่อนข่อยนี่
อืม
อืม
เราก็เข้าไปเอา เราเข้าไปเอาแล้วค่ะ
อืม
เราไปอยู่กับไปเอาแล้ว
เอาแล้วแม่ท่วงอยู่วันนี่ของเราลืม พอว่ากันตัดยอดปงแล้วมันจะยอบไงไง โอ้คนเอาจะเมื่ออีลี่ก่อนมาหน่อย ยอดว่าไงไงค่ะ
ไก่เพิ่น
จบมือก็จะเป็นเนาะ
ป้าแม่มไปหาหน่อไม้
อีแม่มวะ
ไม่เบื่อนะ
อืม
อืม คือพ่อเนาแล้ว อืม ให้พ่อเนา ให้ปวกอ่ะแสนห้า
มีตู้ชื่อ
ได้ว่าสิบดอก มันออกลายก่อนสิชื่อกินเฮ้ยป่ะ
ถ้าอัน ตู้แวนนั่น เอามาให้เราเฮ็ดเพิงได้ถั่วอย่างเงี้ยเฮ็ดเพิงแดงนะ เพราะว่าโน่นหน้าแล้วว่านนี่คนเอาเต็มกระตาละ กันว่าลายเดียว มาได้ปะลง
แข็งมาก ไปหาไล่บ่
มีตู้นั้นเรามาหรือเปล่า
ตู้นะ
ตู้เรามากินแกงหน่อไม้อันที่ว่ามากินแกงหน่อไม้เราเรามาแต่มันนอกเลย
นะ
แม่ของบุญนะ
ว่าสิ้นเดือนนี่บอกเลยว่าจังไร
บ่ เรามาโหนชลิงวะ
มันมาอยู่เลยป่ะ
บ่อยู่เลยบ่เนี่ย
แม่ แม่ยานั่นนะ
ยายวัด
อืม
อยู่ร้อยเอ็ดบ่ล่ะ ทำหยัง
อย่าให้แม่อย่าเอาข้ออ้างให้เป็นรักไหม
อืม อากินเฮ็ดพอเนา ขึ้นเด้ อืม
ไม่ต้องแกงเบิ้ลนะทำไมเนาะ
อืม งามไปเรียกงวงค่ะ เนาะ
มันไม่แล้วอะ
อืม
มันแล้วก็แล้วจุ่มกันขี่รถมาละ มองแล้วสุขคักกเลย
อืม
มองไง
คักเลย กินกับข้าว
ว่านี่กันเห็นมองแฟน เมื่อนั้นกันบ่จักขวดจนได้ไม่เหมาะ
อืม
มันไปเมืองเขาเฮ็ดเลย เขาขวดเพราะมันสุกเลยอะ
ไว้ให้น้ำมันเหนียวๆหน่อยนึง เหนียวๆแล้วก็
ไม่เห็นเขาเฮ็ดโอ้ตากมือเดียวก็ยังแห้งเด้
อืม
มองไงที่ได้เห็นอย่างหลาย
อืม
ปั่นมาแล้ว ปั่นมันละเอียดแล้วครับ ก็มันพดแล้วก็ยาก
หวานปะ
มัน คือมันง่ายนะ กลับเลย
มันบ่มีมันบ่มีเสียงเนาะ
อืมมันไม่ใช่อืม
ใช่ค่ะโอเคพ่อแม่พี่น้อง แล้วที่ก็ผู้สาวฮะ
อืมครบแล้ว มันไหนอะ
แล้วก็จะจบคลิปไปแล้วเนาะบ่เอาลายเอามา กินก่อนกินง่วงก่อน
เหรอ
สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะปัจจุบันทุกคน
ไป
อืม